เฮ้ย MARU SHOP ร้านน่ารักน่ารักที่มีบริการรับเติม Robux กดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Lemon Shop ร้านที่มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy กดเพชรใน map All Star และก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้คลิปเลย เอล hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอนะครับ ก็คือว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับทุกคนผมจะพาทุกคนเนี่ยมาดูรีวิวอักขระสาปของซาสึเกะ rework กันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนครับไปดูจุดเกิดด้วยเนาะจุดเกิดในการที่ตีบอสแล้วก็เอาโหมด rework ของมันมานะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาดูรีวิวก่อนเลยดีกว่าครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับนี่ก็คือว่าของซาสึเกะนะครับจะเหมือนพวกเซียนเลยนะครับ เหมือนเซียนทากเซียนงูเซียนกบเลย ที่สามารถใช้ได้ทั้งเวอร์ชั่นเก่าแล้วก็เวอร์ชั่นใหม่นะครับ ถ้าเป็นกดอันข้างบนเนี่ยจะเป็นเวอร์ชั่นเก่า แต่ถ้าสมมติว่าเรากดอันข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชั่นใหม่เนาะก็คือว่าอันนี้เนี่ยต้องไปตีบอสจนกว่ามันจะ drop เนาะถ้าสมมติว่าตีแล้ว drop แล้วเนี่ยคือเราจะต้องเก็บเลเวลจากโหมดนี้ด้วยนะครับ350 เราก็สามารถเปิดโหมดร่างที่ 2 ได้แล้วนะ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ ฟาร์มไม่เยอะนะทุกคน ฟาร์มแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับ 350 อ่ะ ประมาณนี้ คราวนี้เรามาดูรีวิวกันดีกว่าครับทุกคนครับ นี่เปิดโหมดเลยครับ นี่เปิดโหมดมาแล้ว เป็นไง คือถ้ายืนเนี่ยจะเปลี่ยนไปนะครับ มันจะตั้งการ์ดตั้งฟอร์มแบบนี้เลยเนาะ ถอดเสื้อด้วยนะครับ ตรงแขนเราเนี่ยจะมีอักขระแล้วก็ขึ้นหน้านิดนึง นี่ถ้ากันก็ปกตินะครับ ถ้าหลบครับ ถ้าหลบก็ปกตินะครับ ตอนวิ่งนี่ก็ถือว่าวิ่งเร็วเลย แล้วก็มีหลบ auto ให้ด้วยนะครับ นี่หลบ auto อ่ะ ประมาณนี้ครับ บินได้หรือเปล่าครับ บินไม่ได้ ตีธรรมดาครับ ตีธรรมดาก็ธรรมดาจริงๆครับ <laughs> ธรรมดาจริงๆ โอเคครับ ต่อมาครับ เรามาดู skill กัน skill E นะครับ จะเป็นแบบนี้ นี่เหมือนเป็นการกางอาณาเขตสายฟ้าสีดำนะครับ จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะช็อตนะทุกคน ตกคนหนึ่งนี่ก็ประมาณ 70,000 70,000 60,000 70,000 ได้ครับ ต่อไปครับ skill Q skill Q เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น skill แบบนี้เลย พุ่งเข้าไปครับ มาจับล็อก <laughs> มันจับหักหลังนะครับทุกคนครับ ก็คือ skill นี้เนี่ยเอาไว้ต่อ combo นั่นเองนะครับ อย่างเช่นกด Q เข้าไปจับล็อกใช่ไหม แล้วก็สามารถที่จะกด E ต่อได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็น skill Z skill Z นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่พุ่งเข้าไปครับ เตะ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  แล้วก็มีสายฟ้าสีดำแบบนี้ <laughs> โอ้โห พันปักษาสีดำนะครับ เฮ้ย แรงอยู่นะเนี่ยทุกคน คือ3 skill นี้เนี่ยสามารถ combo ต่อกันได้เลยนะครับ แต่ว่าต้องบอกไว้เลย3 skill นี้ไม่มี skill ไหนเลยนะครับที่สามารถเจาะการ์ดได้เนาะ อันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นข้อเสียนะครับ ถ้าสมมุติศัตรูกดกันทันเนี่ยก็นั่นแหละครับไม่มี skill ไหนเลยที่เจาะได้ skill Z เนี่ยนะครับก็จะคล้ายๆกระบวนท่าสีม่วงอันนี้เลยทุกคนเนี่ยครับกระบวนท่านี้เนาะ คือท่าเดียวกันเลย นี่ แต่เพิ่มเติมก็คือ skill Z ของเรานะครับมันจะเป็นพันปักษาสีดำเนาะอ่ะประมาณนี้ครับคราวนี้เราลองมา combo ต่อกันนิดนึงก็คือเดี๋ยวผมจะเปิดด้วย Q นะครับนี่กดด้วย Q ปั๊บเห็นไหมจับหักหลังครับศัตรูติดล้มช็อตครับแล้วก็กด Z ไม่ <laughs> ตายเลยครับ <laughs> แรงมากแล้วก็เอฟเฟกต์ของเขานะครับค่อนข้างที่จะสวยเลยเนาะ skill Z ของเขาเนี่ยก็ติดช็อตด้วยนะครับทุกคนครับ มาดูสรรพคุณกันใหม่นะสรรพคุณก็คือ skill E แล้วกัน skill E ช็อตครับแต่ไม่เจาะการ์ด skill Q สกิล Q นี่จับหักหลังครับเอาไว้ต่อ combo ได้เนาะ ส่วน skill Z นะครับ ก็ นี่เลยครับ เป็น skill นี่ skill ช็อตนะครับทุกคนอ่ะประมาณนี้ ต่อไปครับเราไปดูโหมดที่2กัน มาที่โหมดที่2ครับทุกคนเปิดโหมดมาแล้ว โคตรสวยครับทุกคนครับดูดิ ก็จะเป็นมือนะครับลักษณะของโหมดเนี่ยก็เหมือนในอนิเมะเลยนะทุกคน นี่โคตรสวยครับเอฟเฟกต์ปีกโคตร smooth ตอนวิ่งก็มีหลบ auto นะครับ ถือว่าวิ่งเร็วเลย แล้วก็ แต่ผมขัดใจอย่างเดียวเลย มีปีกแต่บินไม่ได้ครับ บินไม่ได้ ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะบินได้นะครับแต่ตอนนี้คือบินไม่ได้เนาะ ถ้ากันครับถ้ากันก็จะเอาแขนเราขึ้นมากันแบบนี้เลย แล้วก็ใช่ครับบินไม่ได้ <laughs> ถ้าหลบก็ปกตินะครับ ต่อมาครับเรามาดูการตีธรรมดากันดีกว่านี่ตีธรรมดาครับทุกคนตีธรรมดาเนี่ยมันจะมีออร่า สีน้ำเงินน้ำเงินแบบนี้เลยครับ นี่ปั๊บ ปั๊บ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 อ่ะประมาณนี้ครับ ต่อมาเรามาดู skill กันครับ skill Z ครับทุกคนครับนี่ skill Z จะเป็นแบบนี้ มายี่คลิกใส่ศัตรูครับไอ้ยี่พันปักษาสีดำ โหทุกคนดูดิโคตรแรงอะ skill นี้ก็ติดช็อตนะครับแล้วก็ยังเป็นการจับล็อกศัตรูอีกด้วยแต่ครับ skill นี้ไม่เจาะการ์ดครับถ้ากดการ์ดทันก็กันได้ต่อไปครับ skill Q สกิล Q จะเป็น skill counter ครับทุกคน นี่ครับ skill counter ไอ้ ก็ โอ้โห skill นี้ก็คือ skill Z นะครับที่ย้ายมาอยู่ในโหมดที่2เนาะมันจะมาอยู่ skill Q แทนนะครับ ต่อไปครับ skill E สกิล E นี่ก็เป็น skill เจาะการ์ดครับทุกคน ไอ้พุ่งเข้าไปครับ นี่โอ้โห ก็คือ skill นี้เนี่ยมันจะพุ่งเข้าไปนะครับแล้วก็แทงทะลุอกศัตรูเลยก็คือศัตรูของเราจะกลายเป็นโดนัทนั่นแหละ เข้าแก๊งโดนัทนะครับ แล้วก็เขาจะทำการช็อตศัตรูด้วยนั่นเองนะครับ นี่ครับทุกคนครับ skill E เนี่ยมันสามารถเจาะการ์ดได้ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ กด E พุ่งเข้าไปครับ เห็นปะบล็อกแตกเลยนะครับ เราสามารถต่อ combo ได้เลย แล้วก็มันจะมี skill คลิกขวา Z ด้วยนะครับ skill คลิกขวา Z เนี่ยจะเป็นลักษณะเดียวกับ skill Q เลย ซึ่งไม่รู้ว่าจะกดทำไมเนาะ เพราะว่า skill Q มันก็เป็นอยู่แล้วนะครับ เนี่ย skill Q ครับ อ๋อ skill Q โอเค ก็มันเป็นเคาน์เตอร์ เดี๋ยวนะ skill นี้มันเหมือน skill ตัว Z ปะเหมือน skill Z ของโหมดแรกนะครับ น่าจะใช่นะ ปึ๊บ อ้าว โอเค ผมว่าใช่แหละ แต่ว่าพอไปอยู่โหมดที่ 2 แล้วเนี่ย มันจะเปลี่ยน skill เป็น skill เคาน์เตอร์แทนนะครับ เนี่ย ดูดิ ใช่ การโจมตีเหมือนกันเลย เนี่ยครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนมาเป็นโหมดแรกเนาะ แล้วกด skill Z ปั๊บ เปิบเปิบเปิบตามด้วยสายฟ้าดำ ชัดเลยครับ ชัดเลย อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนครับ มันสามารถ combo ด้วยกันได้เลยเนาะ ก็คืออย่างเช่นเราเปิดเคาน์เตอร์เลย อย่างเช่นแบบ PVP อย่างนี้ใช่ไหม เปิดเคาน์เตอร์รอเลยครับ ปั๊บ อ่ะ พอเขาตีเราใช่ไหมครับทุกคน เราก็ตามด้วย skill E นะครับ ไม่เขาติดช็อตใช่ไหมลุกไม่ขึ้นครับ ตามไป E โดนัทต่อครับ แล้วก็ล้มใช่ไหม ตามด้วย Z ต่อครับ นี่ combo เนี่ยก็จะประมาณ 200,000 ได้เลยนะทุกคน เอาจริงๆแล้วอะ คือแรงมาก combo มันมากครับ แต่ก็ตามนั้นแหละครับทุกคน มี skill E skill เดียวนะครับ ที่สามารถเจาะการ์ดได้เนาะ อ่ะ นี่ครับ เนี่ย skill นี้เจาะการ์ดได้ แทงเป็นโดนัทเลยดูดิ ประมาณนี้เนาะ ไม่มีอะไรแล้วนะครับทุกคนครับสำหรับในการรีวิวเนี่ยก็มีประมาณนี้เลย ก่อนจะไปเดี๋ยวผมสรุป skill ให้อีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับ โอเค ก็คือ skill Z ในโหมดแรกนะครับ จะเป็นแบบนี้เลย พุ่งเข้าไปครับ ต่อยต่อยต่อย พันภาษาดำลงมาใส่ครับศัตรูติดล้มติดช็อต สามารถต่อ combo ได้ครับ skill Q ครับ skill Q เป็นการดึงเข้ามาครับ แล้วก็จับหักหลังเพื่อทำการต่อ combo ต่อได้ครับ แล้วก็ skill E นะครับ skill E จะเป็นการกางอาณาเขตศัตรูก็จะติดช็อตนะครับทำให้เราต่อ combo ได้เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปครับโหมดที่ 2 ครับ โหมดที่ 2 นี่ก็คือตามนี้เลยครับ พุ่งเข้าไปใส่ศัตรูเนาะ นี่ต้องคลิกนะครับ คลิกแล้วเลือก แบบนี้เลยศัตรูติดช็อตต่อ combo ได้อีกเหมือนเดิมนะครับ ส่วนสำหรับ skill Q skill Q ก็เป็น skill เคาน์เตอร์ครับทุกคนครับ นี่เห็นไหม ก็เหมือน skill Z ในโหมดแรกนะครับ แต่จะเปลี่ยนเป็นเคาน์เตอร์แทน แล้วก็ skill E ครับ นี่ skill E ก็พุ่งเข้าไปครับ แล้วก็เสียบเป็นโดนัทแบบนี้ ศัตรูติดช็อตติดล้มครับ สามารถต่อ combo ได้ ประมาณนี้เลยครับทุกคนครับสำหรับสรรพคุณของอักขระสาปซาสึเกะนั่นเองนะครับคราวนี้นะครับผมก็ได้พาทุกคนเนี่ยไปดูจุดในการตีบอสเพื่อเอาโหมด rework อักขระสาปของซาสึเกะกันนะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับจุดในการตีบอสนะครับก็คือว่าให้ทุกคนเนี่ย warp มาที่เมืองเอมเบอร์เนาะก็คือเมืองแรกเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนอ่ะตามผมมาได้เลยครับ นี่ ลืมเปิดเสียงครับเปิดเสียงนิดนึงอ่ะโอเคครับนี่ถ้าจะไปง่ายที่สุดนะครับก็คือให้เราเนี่ยมาที่ทำการของโฮคางินะครับหลังจากนั้นก็ให้เราเนี่ยนะครับ นี่ปีนภูเขา ข้ามตรงนี้มาได้เลยครับ อ่ะข้ามมาเลย ปั๊บพอเราข้ามมาแล้วใช่ไหมครับทุกคนเราก็จะเจอกับต้นไม้ใหญ่นะครับก็คือต้นนี้เลยเนาะเดินลงไปเราก็จะเจอกับคัมภีร์ซาสึเกะบอสเด็กนะครับ PTS Lion เราก็รับภารกิจนี้ตีซาสึเกะจนกว่าจะตายนะครับพอมันตายแล้วเนี่ยมันก็จะ drop เป็นโหมด rework ให้กับเรานั่นเองนะครับทุกคน ก็คือว่าอีกกรณีหนึ่งเนี่ยคือถ้าสมมุติว่าใครยังไม่เคยมีโหมดของมันนะครับแล้วตีพอเก็บมาแล้วมัน drop เนี่ยเราสามารถใช้ได้ก็จริงนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนโหมดไปเป็นโหมดอื่นเนี่ยมันน่าจะไม่สามารถที่จะกลับมาเล่นได้แล้วนะครับเราจะต้องไปเก็บโหมดของมันมาใช้ก่อนเนาะวิธีแก้นะครับก็คือผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ย save move skill ไว้นะครับก็คือ save ไว้แล้วแหละมันจะได้เล่นได้ตลอดนะครับแต่วิธีแก้ก็ง่ายๆครับทุกคนเราก็แค่ไปหาโหมดมันที่เกิดตามเวลาแค่นั้นเองครับเราก็จะสามารถเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดอะไรก็ได้โดยที่เราเนี่ยไม่ต้อง save นะครับไหนๆก็มาแล้วนะครับทุกคนครับเดี๋ยวผมจะมาตีให้ดูก็แล้วกันเนาะเผื่อจะ drop ก็คือของที่ผมใช้เนี่ยผมก็ใช้เป็นเซโน่นะครับใครมีทรายเหล็กก็ใช้ทรายเหล็กก็ได้เหมือนกันผมจะบอกเลยว่าไอ้บอสตัวนี้เนี่ย ตีง่ายมากครับทุกคน ตีง่ายแบบง่ายจัดๆเลยอะดูดิ มีแค่เซโน่ก็สบายแล้วครับปั๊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 บ อ่ะ ไม่ต้องใช้อะไรเยอะแยะครับ แต่ถ้าอยากจบไวๆก็ เอาอะไรมาก็ได้ครับที่คิดว่ามันจบไวเนาะ มันตีง่ายอ่ะทุกคนไอ้บอสตัวเนี้ยตีง่ายมากเพราะว่ามันเป็นซาสึเกะตอนเด็กนะครับพลังมันก็ไม่ได้เวอร์วังอลังการอะไร อ่ะนี่ครับ มีอะไรก็ใส่ไป ตายไหมครับ ตายไหมอ่ะเรียบร้อยครับ skill นี้ก็ไม่น่าจะรอดแล้วละ โอเคเรียบร้อยครับทุกคนครับ ไม่ drop นะครับถ้ามัน drop เนี่ยมันก็จะเป็นคัมภีร์แบบนี้เลยครับทุกคนมันจะเป็นรูปนี้เลยนะทุกคนอักขระสาบสีม่วงนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับในการรีวิวแล้วก็จุดเกิดในการตีบอสนั่นเองนะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
羽ばたいたら戻らないと言って。
万華鏡車輪ガン。